สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ทุกท่านหนึ่งกันในเกม Squad นะเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนต่างขอให้เล่นกันเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือเกมมันเปิดฟรีนะครับ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะจะถูกใจผมไหมนะซึ่งก่อนจะดูลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับเปิดใจ gongza ด้วยนะครับผม First time in squad pre-deployment training ไม่ครับ ผมจะไปลุยเลย <laughs> Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ว้าว อันนี้คือ อ๋อ ไม่ต้องใช้ password ใช่ไหมโอเค โอ้ คนเล่นเยอะมาก แล้วเดี๋ยวขอขอ ping แล้วกันนะ เอาเรื่อง ping ดีกว่า คนเล่นไม่เท่าไหร่ เอาเรื่อง ping ก่อนโอ้ห้องหนึ่งได้ร้อยคนเลยเหรอเกมนี้ เยอะจริง จอยในสาม สอง หนึ่ง มาครับผมอ่าฮะนี่คือ first game ผมเลยนะครับ เล่นยังไงวะเกม <laughs> จริงๆผมก็เคยดูคนอื่นเขาเล่นกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นกันค่อนข้างสมจริงมากๆนะครับผม ซึ่งผมก็ ผมจะไปเป็นไอ้ noob ในทีมแล้วกัน <laughs> Welcome to squad we recommend tutorial อ่ะได้ได้ tutorial มา Game mode อ่า Team selection ให้เลือกทีมก่อน เราต้องอ่ะจอย Random Squad Select นะฮะ ไปไหนได้บ้างเนี่ย ไปได้แค่สามนะฮะ โอเค กดจอยไป อันนี้คือ มีภาษาไทยด้วยนะฮะ พลปืนเล็ก เอ่อ พลปืนเล็ก อ่า continue มันก็ยังแปลไทยไม่หมดเนาะ เกมนี้นะครับ ผมนึกว่าแปลหมดละ โอเค แล้วเราก็ต้อง tactical map นี่คือเราเกิดกับเพื่อนได้เหรอ นี่ใช่ปะอ้าว ไอ้อะแล้วผมมาเกิดอะไร โอ้โห วิ่งอย่างไกลเลย แล้วมันกระตุกอะไรวะเนี่ย อ๋อ โหลด โหลด map โหลด map โอเค จริงๆ เกมนี้ผมว่า feeling ก็สไตล์กับสไตล์เดียวกับพวก Hell Let Loose ป่ะ อารมณ์แบบสงครามอะไรอย่างงี้ที่แบบว่า จะสู้กันทีอะไรทีก็ค่อนข้างสมจริงนะฮะเขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย เราต้องไปที่ แล้วผมวิ่งกี่วันถึงเนี่ยทำที่ <laughs> เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ว่ะ อันนี้คือคนขับใช่ปะอุ้ยเสียงเสียงดีมาก โอ้อเล็กซ์ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล เออ thank you เออ ดีครับ ไป ไปกับเพื่อน เราต้องกดเข้ารถ รอกันดิ เออ โอเค แล้ว ว้าว เราขึ้นรถใครมาก็ไม่รู้ครับ น่าจะทีมเราแหละ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ Q ซูม โอ้ ซูมไกลด้วย Z นี่คืออะไรวะ Toggle Stabilization ว้าว Firing Enable ถ้าเรากดยิงนี่จะผิดไหม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน thank you thank you ด้วย ไปเพื่อนอาริกาโตโกเซมัสึไปละ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ เธอไม่ทำอะไร ตกใจเสียงระเบิดนี่แหละ เมื่อเกมนี้นี่คือกดคลิกซ้ายแล้วเขา เหมือนต่อยอ่ะ เหมือนต่อยแล้วถือมีดต่อยอ่ะ อ๋อ โอเค อุ้ย ดิฟปะเนี่ย ยังกับดิฟ โอ้ นอนก่อน เฮ้ย มาส่งคนนี่ว่า เฮ้ย เอาเว้ย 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 โอเค ลุกขึ้นมา ไหนคนวะ นั่นตู นั่นศัตรูเอาเพื่อนเราเอง เห็นชื่อเหลืองๆนี่เพื่อนแน่นอน เพื่อนวิ่งเหมือนแล้ววะ เฮ้ย สีเขียวนั่นเพื่อนเรา เฮ้ย ไปดิครับ โอ้ย โอ้ชิต โอ้โอ้วิ่งมาตั้งนาน โอ้ เมื่อผมยิงไปหนึ่งนัด แต่ผมก็อยาก reload โอ้โห สุดยอด นี่มันวิถีของชาว GAMER นะฮะ <laughs> ลุกขึ้นมา ดันไปกับเพื่อนครับ ดันไปกับเพื่อน ดันไปกับเพื่อน ไอ้ยา ยิง โอ้ยนั่นคนเหรอ นั่นคนเหรอ เอ้ย กดไปดิ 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 ไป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  รถศัตรูปะน่ะ ใช่ป่ะเพื่อน เฮ้ยเขายิงเป็นชุด เขายิงเป็นชุดยุ้ย เสียงอะไรวะ เกมนี้ กลัวแต่เรื่องเสียงนั่นแหละไม่ได้กลัวเลย เห็นศัตรูละหนึ่งตัว มันติ๊กได้ไหมเกมนี้ ไม่น่าได้มั้ง เห็นเห็นศัตรูแล้วเห็นศัตรูแล้วนั่นศัตรูปะวะ ไม่รู้ครับ แต่คิดว่าใช่นะ ใช่ครับ ยิงมาอย่างเงี้ยใช่แน่นอน หน้ามืดเลยหน้ามืดเลย ระวังขวาไว้เพื่อน มันยิงกดมายิงกดมา กดไปก่อน โอ้ โอ้ my god เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ห้าเดินใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้ว thank you ตูปะ เฮ้ยทำไมมันยิงแล้วมันติดอะเมื่อกี้โอ้ตายแล้ว อะไรวะ <laughs> เกิดใหม่อ๋อนี่ไง automatic พลปืนเล็กนี่ไงเลือกปืนได้เอออันนี้มา นี้ได้ไหมอ่าโอเคมี unarmed ด้วยเหรอ Crewman Medic Pilot no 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 Medic นี่แหละโอเคเป็นกระบอกนี้มา Light Tank เราเกิดกับเพื่อนได้ปะอ๋อเนี่ยเกิดตรงนี้ได้อ๋อมาเลยให้แบบเล่นเป็น squad เป็นหลักไงฮะแบบเออไปกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่เพื่อนเราไม่มีใครพูดอะไรกันเลยนะเรื่องนี้เล่นๆเนี่ยนั่งคุยแบบ นั่งดูไม่มีใครพูดอะไรสักคำเลย โอเคถือปืนมาก่อน นั่นคนว่าจะคน อ่าเออเออเออเฮ้ยนอนก่อน โอเค ฮิวก่อน ออกที่ขวาใช่ไหมอืม ไอ้ยาเกือบละเมื่อกี้เห็นแล้วเกือบไม่ทัน ศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะตัวหนึ่งครับที่มันยิงผมเมื่อกี้โอ๊ยจะ <laughs> ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลยครับ อ๋อมันมีหลาย role เนาะ Combat Engineer Machine Gunner โอเคโอ้ยกล้องนี้ไกลแต่เสียงระเบิดน่ากลัวจังแล้วนี่ นี่เพื่อนเราเหรออ๋อใช่ไหม ใช่ปะเพื่อนเราใช่ไหม อุ้ยรถถังยิงโอ้ my god ใช่นี่เพื่อนเราหยิบกล้องไกลๆไว้ก่อนฮะ ข้างในนู้นมีแน่นอน โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่คือแบบโดดลงมาแค่นี้ร้องโอ้ยโอ้ย Ranger Ranger โอราโอรา <laughs> ชื่ออย่างเท่ โอ้ย นั่นตู่ปะ ใช่ปะผมยิงถูกใช่ไหม นั่นตู่ใช่ไหม ใช่ปะวะมันไม่ขึ้นคิวเหรอ ใช่ใช่ปะ เอ้า ที่ผมยิงศัตรูใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ครับ โอ้ใครยิงมาวะโอ้ นั่นตูปะตูปะผมว่านั่นน่าใช่ตูแหละ ใครยิงมาขวาเหรอ เพื่อนเราเอง อุ้ย แต่มันได้ feel สงครามจริงนะ squad เนี่ยยอมรับเลยนะ คือไม่มีการแบบ ไม่มีสไลด์ยิงอ่ะอู้อือหือ ยังเหรอ วิ่งก่อนนะวิ่งก่อนนะวิ่งก่อนนั่นศัตรูปะ ไม่ใช่นั่นมันโอ้รถถังโอ้โหแล้วผมไม่ตายด้วยโอ้โหคนถึกคนถึก ยีนก่อนอืมอืมโอเคพัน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 เอา โอ้ยหูอื้อเลยจริง เฮ้ยเพื่อนเรียกอยู่เพื่อนเรียกอยู่ Come back Oh my god กับอ่า โอเค
Yo, what's up, gay boy?
Yeah uh this is a is a first game bro.
Let's go, let's go, let's go.
Yeah I follow you.
Be nice if we had a fucking vehicle.
Yeah yeah เออ ตามเขาไปครับ จริงๆผมปรับเสียงคนเบาด้วยนะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าเสียงเกมจะดังขนาดนี้ตอนแรกคิดว่ากลัวเสียงคนจะแบบกลบเสียงปืน อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เสียงคนไม่กลบแน่นอนเสียงปืนยิงกันหูแทบแตกตัว โดนปะไม่โดนเลยเหรอเพื่อน โดนปะตายแล้วปะน่ะ โอ้โหซ้ำศพแป๊บนึง reload โอ้มีการยิงมา กระสุนทั้งหมดอะทำไมเขาพูดกับผมไม่ได้ยินเลยวะ อ๋อเหมือนกดไมค์ค้างเลยปะ โอ๊ยโดนอีกแล้ว โอ้ใครยิงมา นี่อะไรอะ โอ้ยิงกันรัวๆนั่นตูใช่แหละ ไอ้ยา ไอ้ยา เพื่อนตาย ทำไงดีลากเพื่อนได้ปะได้ได้เนี่ย ลากเพื่อนไงวะ โอ้โดนยิงกดโดนยิงกดโดนยิงกด โอ้โหมันยิงกดมันยิงกดไอ้ยา ลุกไม่ได้แล้วตอนนี้เออโห ฮะ เมื่อกี้ศัตรูยิงใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนอยู่ใกล้ teammate ชุบได้ มาแล้วเสียงพันมาแล้วเสียงพันมาแล้วอือ เออสวย thank you thank you เฮ้ยเพื่อนกำลังเอาโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอย่าถอยก่อนถอยก่อนโอ๊ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยใครยิงมาวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ข้างหลังเหรอ เหมือนข้างหลังยิงมาเลยอะ เล่นลำบากมากเลยอะ ออกจากตรงนี้ก็ไม่ได้นะ อ๋อเป็นฐานฐานเกิดอะ
Right.
ฮะ
I hate Canadian people.
ชนะเหรอ
Yeah, you guys need to turn your monitors on next game.
นี่ผมคิวไปกี่ตัว
Enemy armors are so bad.
คิวไป สองตัว
How about you suck my balls?
เออ
Nice efforts, guys.
อยู่อันดับสองทีมนะครับคิวไปสองตัว โอเค <laughs> feeling เหมือนเล่นเฮเลรูทเลยจริงตอนเนี้ย <laughs> แค่ว่าเป็นสงครามที่ปัจจุบันแค่นั้นเอง เกิดใหม่แล้วโอเคอันนี้เอ่อยึดจุดใช่ไหม อ่ะสลับฝั่งบ้างมา Advanced and Secure ครับ โอเค join squad squad สองไปฮะ นายนี่มันแน่วแน่จริงๆ เห็นจากแววตาของนายผมก็รู้แล้วว่านายขึ้นไปเพื่อที่จะจัดการศัตรูทั้งหมด ป่าเราแอนิเมชันมันมีแบบนี้ แต่สายตาเขาแน่วแน่จริงนะ ไป start engine ลุย อ้าวหายไปไหนวะ ถ้าผมนั่งอยู่กับใครเนี่ยอ๋อเห็นตัวเองนะฮะเราจะเดินทางไปที่จุดนั้นโอ้โอเคมันช่างไกลเหลือเกินแต่ดีแล้วครับเริ่มมาที่เราเข้ามาแล้วมากับรถยนต์ทำให้เราสบายมากขึ้นกับการเดินทางนายคิดว่ายังไงเพื่อน มองอะไรเหรอมีอะไรติดอยู่ที่เท้าฉันอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ โอ้โหปืนน่ากลัว ปืนนายไม่ดูดูไม่เท่เหมือนเราเลยนะ เออนายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ได้มองอะไร <laughs> มันมองอะไรวะ ไม่ไม่มีใครแน่วแน่แล้วคนนี้อีกแล้ว สายตาของเขานี่คือแบบ อืม อย่าให้กูไปถึงนะจะยิงให้หมดเลยแบบกด แบบกดหัวรัวๆอะไรอย่างงี้นะกับ sniper คู่ใจของเขาครับ เอส วี ดี และเพื่อนคู่ใจคนหนึ่งที่ มันมองอะไรทางขวาผม <laughs> รถเราจะเป็นคันแรกที่ถึงเลยวะเนี่ยดูจาก map นะฮะ เฮ้ยเราเป็นขบวนแรกนี่หว่าแบบขับไปถึงปุ๊บแล้วก็โดนยิงนะเออส่วนใหญ่คันแรกจะโดนยิงก่อนนะฮะแบบ อาร์ พี จี แบบ อาร์ พี จี ตุ้มคันแรกตายตายก่อนเลยตายทั้งคันนะสรุปอีกทีมเยอะเลย นี่มันต้องโต้งโง่ๆอย่างนี้แล้วได้ปะ ผมพูดโดนยิงตายฮาเลย ผมเจอบ้านหลังหนึ่งที่ประตูอุ๊ย แป๊บนึงนะเพื่อน โอเคศัตรูครับ มีตู้อีกมีตู้อีกข้างหน้า ตายฮะ เอ้า จะจะปะจ้าฮ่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 าเอ้าแล้วคือผมเดินต้องโต้มาอย่างนี้เจอศัตรู <laughs> อะไรวะเนี่ย เออดีมันจะเปื้อนแล้วแน่เลย เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็ตายนี่ว่าเฮ้ยเก็บสามเลยเนี่ยเขา <laughs> คือเดินมาโง่ๆเขาเก็บสามนะครับเออดีว่ะ มันน่าจะมาชุบเพื่อนแล้วว่ะ เมื่อกี้ที่ผมยิงนี่ศัตรูหรือเพื่อนอะ อ๋อนี่เพื่อนโอเคที่ชื่อไม่ขึ้น ใช่ไหมผมยิงศัตรูใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เพราะจุดนั้นมีศัตรูอยู่เยอะป่ะ วิ่งไปก่อนดีกว่า
Armored vehicle nine.
ผมเพื่อนไปเกิดตรงนู้นกันเลยว่ะ ไกลอยู่นะ เฮ้ยข้างหน้าศัตรูปะ ตายสวย nice shot ไม่รู้ nice shot หรือเราเราเราอ่านเราชมตัวเองก็ได้นะเมื่อกี้ <laughs> ใช่ในบ้าน In the house Mango operator เหรอโอเค They inside the house ตายปะ ตายอยู่ ยิงกดไปก่อน เพื่อน reload อยู่ เอ้ยสวย nice โอเคผมรีบปืนก่อนฮึบ ยัดแม็กใหม่เข้าไป ไม่โดนโอ๊ยยาไอ้ยานอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน ตามแมงโก้ออเปอเรเตอร์ไปครับโอ้ ไอ้ยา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 นอนก่อน โอ้ยโอ้ยเราโดนยิงเราโดนถล่มยิง ผมต้องถอยก่อน ไอ้ยาเอาโอ้โห เรามีระเบิดนี่หว่า Fire the hole ไปเลย เสียงรถอะเอ้าอ๋ออ๋อสลักมันตก โดนไหมไม่รู้ปาไปแล้วครับตอนนี้ นั่นไง มันไม่โผล่อะ โดนปะวะ โอ้โหไม่รู้เลยครับตอนนี้ เฮ้ยพวกเราดันเหรอ
Enemy vehicle moving up the road.
อ๋อจะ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 ขอโทษนอนก่อนโอเคผมอ้อมด้วย อ้อมซ้ายครับ ค่อยๆตีขนาบเข้าไป ไม่โดนเหรอ
Uh, W F N S S, there is a sniper.
Uh, yeah.
There's a sniper to south in the tree line, just below the road.
โอ้เพื่อนเขาบอก จุดครับบอกจุดแต่ตอนนี้ผมต้องวิ่งเข้าจุดครับ
South right.
โอ๊ย ไม่ได้ครับ โดนไหม ไม่โดนเลยครับ
Can I heal you? No.
Uh, I don't know.
ไม่โดนเลยครับอือหือ
No. Sure.
<laughs> ยิงโคตรยากผมอ้อมมาแล้วนะตอนนี้ ต้องอ้อมยิงอ่ะผมเสียข้างหน้าแหละบ้านข้างหน้านี่แหละเล่นลำบาก แต่ถ้าเข้าบ้านข้างหน้าได้นี่ยิ้มเลยนะจริง
Uh, I can hear a radio near me somewhere.
คน ตายตายปะ
Uh, radio's behind me
ตายอยู่ตายอยู่
somewhere.
ตายหนึ่งสวยได้อยู่ <laughs> ยิงคนอย่างเดียวแล้วไม่ต้องทำแล้ว quest อะ โอเคเกิดมา เติมศูนย์ก่อน โอเคเรียบร้อย เราต้องวิ่งขึ้นมาข้างบนกับเพื่อนนะ <laughs> ไปเล่นกับเพื่อนบ้างครับบูไปเยอะละเมื่อกี้ You have be promo ฮะ มาโปรโมอะไรให้ผมเป็น squad leader ได้แล้วครับ remove อีกห้านาที remove เลยผมไม่อยากเป็นมันสามารถให้คนอื่นเป็นได้ไหม แบบเออเรามอบให้คนอื่นเป็นได้ไหมฮะ <laughs> นี่เราจะบุกถึงฐานเขาแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่า เดือดจัดว่าทีมเรานี่มันของจริงจัง
Helo to your left.
โอ้รถถัง อะไรวะน่ะ เล่นอะไรกันวะน่ะ นี่ขึ้นได้ปะ
That's a good fucking question.
ขึ้นได้ด้วยเหรอ อ้าว ชนะ อ้าว อะไรวะ อ่ะ โอเค
I'm a
นะครับ สำหรับ
I'm a squad good job.
easy ด้วยว่ะ โอเคสำหรับเกม squad นะครับ ก็เรา kill ทั้งหมด สิบแปด kill เลยเหรอ
Squad good job.
อ๋อ สาม kill ตกใจ
Right?
รวมรวมทั้ง squad นะครับ ก็ถือว่า kill เยอะแหละ อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็มานี้ละกันสำหรับเกมนี้นะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่โดยส่วนตัวคิดว่าก็เรียกว่าไงอ่ะ มันสนุกไหมมันก็สนุกแหละ มันก็มีความสนุกของมัน ซึ่งถ้าเกิดเล่นเป็นทีมนะ feeling เหมือนเฮลเลนรู้แหละ ถ้ายิ่งเล่นเป็นทีมยิ่งสนุกนะครับผม มันก็จะมีการสั่งการ มีการเล่นอะไรที่จริงจังกว่านี้นะ ซึ่งผมเล่นคนเดียวถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเค ถือว่าไม่แย่ แต่ถ้ามีเอ่อตี้เล่นเนี่ย มันก็เป็นเกมที่สนุกมากๆ สนุกกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้มาเน้นละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่งานทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม อย่าลืม subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ